อาทิตย์นี้เสียมืดพาลุย 5 ดาวจัดเต็ม คัดเน้นๆจากลีกใหญ่โดยเฉพาะลีกอิตาลี ฟอร์มพร้อมสถิติเข้มข้อมูลชัด ใครยังไม่มีเป้า เสียมืดมีให้เลือก กิโรนา ระอันมายอ กา ลาลิกา เวลา 2 นาฬิกา ราคาต่อรอง กิโรนาต่อ 0.5 เลือกเชียร์ กิโรนา กิโรนาฟอร์มช่วงหลังตกลงไปหน่อยก็จริง กระนั้นเกมนี้พวกเขาสู้แบบลืมตายอย่างแน่นอน เพราะว่ายังต้องการคะแนนในการหนีโซนตกชั้น มองว่าพลังฮึดของพวกเขาทำให้มีโอกาสเบียดคว้าชัยไปครองได้กัดฟันต่อไปดีกว่า คืนนี้ซูเปอร์ลีกตุรกีคาซิมปาซาเปิดบ้านดวลเดือดกับแทรบซอนสปอร์เวลาเที่ยงคืนตรง แต่เสียมืดขอบอกไว้ตรงนี้ บอลรองน่าคบหา เพราะแทรบซอนสปอร์ตอนนี้ฟอร์มขึ้นหิ่ง ชนะมา4เกมรวดยิงรวมทะลุ10 ประตู เกมรุกมั่นใจปิดสกอร์คมเกินต้าน ในขณะที่คาซิมปาซาฟอร์มแกว่งเกมในบ้านก็ใช่ว่าจะแกร่งอะไร เรทแบบนี้เสียมืดไม่คิดนานขอเทใจ ให้แทรบซอนสปอร์มีดีพอแบ่งแต้มหรืออาจถึงขั้นบุกชนะได้เลย เสียมืดบอลเต็ง ตี 5แป๊เกมใหญ่จากซีรีส์เอ บราซิล เรดบูลบรากันติโนเปิดบ้านรับมือมิรัสโซ FC ราคากลางต่อครึ่งลูกหรือ 0.5 เสียมืดฟันธงแบบไม่ต้องลังเล บรากันติโนในรังไม่ธรรมดา เกมรุกจัดจ้านกดดันต่อเนื่อง แถมศักยภาพทีมโดยรวมเหนือกว่าชัดเจน มิรัสโซอาจมีเกมรับเหนียวแต่แรงปะทะยังไม่ถึง คืนนี้เชื่อว่าบรากันติโนเดินหน้าลุยยับปิดจ็อบเก็บ3แต้มใสๆ 1:45 นาที กันโชเซเรีย อา เจนัวเปิดบ้านรับมือเอซี มิลาน ราคาต่อ0 5-1 หรือครึ่งควบลูก เสียมืดมองเกมนี้แบบไม่ต้องคิดเยอะ มิลานยังคงมาตรฐานไว้ได้ดีชนะต่อเนื่องเกมรุกไหลลื่น เกมรับก็เริ่มนิ่งขึ้นเก็บคลีนชีตมาแล้วหลายเกม เจนัวอาจจะเหนียวในบ้านแต่ยังขาดความแน่นอน คืนนี้ปีศาจแดงดำบุกมาแบบมุ่งมั่นมีโอกาสบวก3แต้มสูง เชื่อใจคลาสบอลใหญ่ ต่อมิลานไปเลยเสียมืดจัดให้